บ่ผัก
อย่าปล่อยบ่าเอ้ยอย่าปล่อยมือเด้อ
อื้อหือ บ่เบิ่งได้ครับผมบ่ง่าย บ่ขอคนเลย
เอามากินนี่มากิน
ไปสวดมา สวดมาให้มัน
นั่ง
นะครับเทสุก นัวดีครับผม โอ้โหพริกขัวเองนี่ เสียๆอยู่นะครับ หาชื่ออยู่ครับ
นั่งบ้านบ้าน
เอามาที่แลนออก
เอามาละเอามา
น้อง
อย่าปล่อยแท้
มาป่าข้านั่งนั่งนี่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 
แซ่บขอไผเลี้ยงน้องบ้านเฮาบ่ครับ
มันไปกิน
กินหน่อย
เป็นหยัง มันจะป้อน
เอาเก้าอี้มาหน่อย
แล้วไป
หอม
มานี่เอา
บ่
เดี๋ยวเอาไปมาเลย
นัวก็ยังลืมซุปแน่นี่ครับผมแซ่บมากเลย เข้มพอดี
บ่ผัก
อย่าปล่อยบ่าเอ้ยอย่าปล่อยมือเด้อ
อื้อหือ
เล่นโคตรออกไปนี่เป็นจังได
อืม ถ้าพ่อจะให้กินต้มมะม่าก็แบบมีในถ้วยแซ่บครับผม ชอบมากเลย เขาต้มแบบหอมมากเลยครับผม บ้านเขาเจ็ดก็โอเคแล้วแต่อันนี้เพิ่มรสชาติเข้าไปได้ อื้อหือ
มาพี่มาพี่
ทีเด็ด ราเมงญี่ปุ่นเลยเอาลงไปในน้ำซุปแบบด้วยหนามงามสิ มาครับผักใหม่ของ การกินก๋วยเตี๋ยว ไปลองกับมาร้านนี้ครับผักหยังบุนี่จำชื่อบ่ได้เลยคือจั่งดอกไม้นี่ อืม
เอาว่าน้ำปลาปลาไป
ติดแพ้วแล้วมันหอมครับผม
คือบ่ดึง
อื้อหือ เหนียว อร่อยมาก แล้วเกลือผักแพรวน้ำครับ
หยัง
มานั่งมาที่ไหน
มาครับไม่เคยกินครับกล้วย
กิน
นี่
อิ่ม
เป็นยังไง
ไก่
หืม
พี่นะ
หวาน บ่เบิ่งได้ครับผมบอกไง บ่ขอคนเลย ไว้เป็นของหวานครับ กล้วยนวล เดี๋ยวลองชิมเม็ดแบบ บลงโคงเคง จิ้มกะปิลงไป แล้วก็นี่ครับผักแปลกใหม่
หืม เอามากินนี่มากินนี่
ไปสวดมา สวดมาให้มัน
อืมนั่งอยู่
ตักน้อย
เข้มกะปิชิมเลยครับ เราแซ่บมากครับผมผักเลย น้ำรับเลย เราต้องให้มีแบบแพ้วน้ำ เขาหวานสุดๆ กินเนื้อ
อย่าหวยเด้อ
ในปากริมคำ รวมจริง
แกได้แก
สัตว์คอน แซ่บมากครับแซ่บทุกเมนูเลยทีนี้ ของแท้ นะครับส่งท้าย
ซื้อ หลาเลยได้รถแล้วก็ไปซื้อรถ
เจอผักแซ่บ แล้วพริกเผ็ดมาก โหด เลยครับผม